สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองเลยครับ มาเบิง คุ้ยงามเบิงมานายห้อยงาม มีแต่นายห่างนายเจ้าของฟาร์มครับมาหาซื้อกล้วย เขาโซนกล้วยครับบ้านมันนี่เป็นวันเสาร์ ที่20เดือนมกราคม2567ครับ
ไปอยู่น้ำแม่มึง
มันได้ลูกก็เสียแล้วนี่มันได้ลูกหรอบ่หรือควายเถิก
ต้องปูเนี่ย
ว้าวคือรัวเลย
ลูกสาวบอกให้ไปเขาจองแรมไปถ่ายกันยิ้มไม่ได้ไปก่อน
เบิ่งนะ
นัดกันไปก็ได้ตัวมือใดก็ได้
งาม
บ้าน แยกยังมือว่าห้อง
ไปตัวมีแนวเลี้ยงย้อนมาเลี้ยงตาม
แข้งขาก็ดี ใช่ไหม
แม่นไปมือเฮ็ดบุญอะไรมาโทรมา
เสียหมูเปิดเท่าไหร่นี่ เปิดเท่าไหร่
เปิด120,000
120,000 โอ้120,000
ไปไม่ได้ไป
ครับผมได้มานะ
แม่
ลูก
ก็เลยได้เนื้อหนังก็ไม่ค่อยเลี้ยงง่ายเลย
ลูกสาว
เลี้ยงยาก
ต่อรอด ต่อรอด
ไม่หนูสิว่าแล้วเพิ่นสิไล่หนูหนีหนู
ว้ายแล้วว่าอะไรดีดอก
เราให้มาขายเราโหลดนั่น ว่าอายผู้ใดดอกผู้ใดตัวนี้
70,000
เออก็ให้รอดแต่ต่อรอดไม่ได้ดีไอ้เปิด120,000
ก็เข้างานขอนแก่นก็ได้มือ26นี่
ลูกไผล่ะ เจ้าสั้นเออ
เอกสารใบหลอดครบ
แข้งขาดี โครงสร้างได้
สร้างได้
เออ
มีความหนาลึกความ smooth
ครับผม ปวด
เขาให้70,000เดี๋ยว90,000มา ได้ก็ได้2,000ได้ก็ได้2,000เอา90,000ได้ก็ได้2,000
เสียหมูไผมักน้ำปากเบอร์โทร
082
ว่า
848 0138
0138
ห้อยหมู
มือนี้รอบเป็นพิเศษด้วยเว้ย สวัสดีลูกชาย ผู้หรือแม่ จักบาทล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเท่าไหร่ล่ะนี่
ได้ครับ
อยากได้จักบาท
อยากได้39,000ครับ
39,000ว้าย 9 39,000แม่ มาดเท่ยุ่น สูง130บวก ต่อรองได้ เอามาจากตัวมือนี่
มา หลายตัวอยู่ครับ
โอ้กับเสี่ยหมูนี่บ่ โอ้หา
เล็บเกี่ยวด้วยครับ
ครับผม
แม่สาวครับแม่สาว
ต่อรองได้รับส่งจากโล
100 โลครับ
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
092ครับ 543 5424ครับ
จาก
ห้อยเอกครับ
เอามันมานั่นหลุดอ่ะ
ครับ
แม่ลูกว่าติดนี่นอนนี่ แม่ลูกว่าล่ะเอ้ยลูกไผล่ะ เจ้าของ ผู้เดียวกันบ่
แม่จ้ะ
หลังมีตรงนี้เนี่ย พ่อลุงสวัสดีครับ คู่ตัวนี้
ครับครูครับ
โอ้ หน้าตารออยู่
ลูกสร้างอุดรกล้วยเบิ้ม เก้าเก้าเจริญครับ
ได้จักเดือนหรอครับ
ได้16 เดือนครับ
อยากเปิดไว้เท่าไหร่กัน
เปิดไป43ครับ
โอ้43,000ครับ สูง130บวก43,000 43,000 บาท ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ได้ครับได้ครับ
มาจากไสครับพ่อลุง
มาจากอำเภอธรรมานีครับตำบลใต้สารเนี่ยแหละ
เอาฝากเบอร์โทรได้เพียง
095ครับ
095
957
957
4521
4521
ครับพ่อสงวน
เอาครับมันมันนะครับเด้อ ลูกไส้ เอามาสองตัวเดี๋ยวมึง ผูขึ้นแม่
แม่เบิดสองครับ
เอาตัวหน่อยก้อนเจ้าวัน
ตัวน้อย25,000ครับ
25,000สูง120บวก25,000 บาท ชิ่งก็ดีอยู่25,000รับประกันตำหนิตัวนี้เนี่ยลูก
ตัวนี้55,000ครับ
ลูกไผ่นี่
ลูกเก่าเจริญ
55,000สูงร้อย สูง130ครับ55,000 ต่อรองทั้งสองตัวแล้วลุงเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรครับ
062 485 4970
ห้อย
ตะการครับ
ห้อยแฮกตะการเอามันมาได้ลูกเด้อ
ครับผม
ให้มักตัวน้อยตัวนี้เรียกเอาครับ แม่ลูกเตี๋ย
ก็เถิกทั้งสองครับผม
ที่
ครับผม ตัวนี้เป็นลูกพ่อเก้าเจริญ15 เดือนสูง
15
138ครับ
โอ้
นาโนกระโดดไง
โอ้ เง่าหน้าตากันรอ
รออนาคตพ่อพันธุ์ จับสัตว์ก็ได้ครับส่วนคนเงา
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
44,000ครับ
เออ
ส่งฟรี100 กิโล
สุดยอดเลย
มั่นใจนะครับนอกก่อนซื้อ
คน
คุยกันสักวันครับเอามาตรวจเด้อ หมอมาตรวจเมื่อไหร่ครับว่ามันท้องมาท้อง
กล้วยมันก็ออกจากคอกมากครับ
ซื้อสองได้สาม
เดี๋ยว สะท้อนแสงกด
ปืนท้องครับ
กล้วยเชื่องไว้ลูกไว้
ชี้เท่าไหร่ก็ว่าหัน
44,000ครับผม
โอ้อนาคตพอพันธุ์
ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเลย
ครับเข้าตำรา
ครับผม
สักวันครับว่ามันท้องมาท้อง
ก็คือชัดเจนตาเป็นโลกกะโหลก
ครับ ตัวน้อยนี่นะ
ตัวน้อยนี่14,500ครับ ต่อรองได้อีกคือเก่า
14,000
ครับผม
14,500ครับ
กันรับนาคอกเอา2,000ก็
เออ
ครับผม
อนาคตพอพันธุ์ได้บ่นี่
ครับผม เป็นข้อสั้นเดียวอยู่ผม
เออ เอาไผมักตัวไหน
ครับผม
เรียกเอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
093ครับ
ว่า
018 6199ครับผมสอนมุกดาหาร
สอนมุกดาหารดุมรูปล้อ
ครับผม
เอาไปเด้ออาเด้อขอบคุณโชคดี
ครับ
จะขายแล้วบ่อา ทกคือแม่นี่
แม่เออเทิร์กค่ะเทิร์ก
อยากได้จักบาท
ครับเอา
3 37จ้ะ
โอ้
ฟังกันจังไรครับเอาพ่อค้าผู้ใดซื้อวัวแม่สีขาว
สีก็งามบ่มีกะเลย
1,000ครับ ราคา21,000
ผู้ครับ
อะไรนี่คนซื้อ
ผสมได้ไหมอ่ะ
ครับเอาได้ที่ประกาศแล้วก็จูงไปหลอกซื้อของขายกันเนอะ
เท่าไหร่ก็ว่าหั่น
37จ้ะ
เออพี่น้องเอ้ยแข็งแข้งขาก็ดี
พอท่านได้จ่ายเงินกันนะครับเนาะหากันไม่เห็น เอาคนซื้ออยู่ทางไหน
หน้าตากันรออยู่
ไปหาคนขายอยู่หมองซื้อ
มาจากไสอ่ะ
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับแม่สีขาวน่ะราคา20,000ครับ
เอาไผมักนี่ไผอยากได้นี่เอาเป็นพอพันธุ์ กุ้มผงอะไรฝากเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร083ค่ะ
083
974
574
974
974
2353
2353เอามันหมาด่าเด้อ โอ้งามอยู่ครับ
ครับเจ้าของรถทะเบียนบอ 2307 มหาสารคามนะครับ
เอา
ด้านหลังห้องน้ำ เอาช่วยช่วยทางไหนหน่อยครับ ยากง่ายไปได้กับไปเคลื่อนซะก่อนครับ
หวัดดีอ่ะ เออเธอเลิกครับกัน
ขวดจอดรถขวางทางวัวครับ ผู้ไปก่อนออกมาบ่ได้ เอาห้าหน้า
สูงร้อยเท่าไหร่นี่
เบิ่งกันดีๆครับ
ประมาณ
จอดขวางทาง
มันผสมได้จักโตแล้ว
ก็ต้องฟังกันครับ
มีลูกห้าโตได้ลูกห้า
จะข้าวซะก่อน
พัดไอ้สายไหน
สายเบิ่มครับ
โอ้โหเปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
87 ครับ
ฮะ
87,000
ว้าย 87,000 นะครับ 87,000 นู่นมาเบิ่งสันหลังมันนะ 87,000 ต่อรองได้อีกเนาะอาเนาะ มาจากไส
มาร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
เอ้า ฝากเบอร์โทรอ่ะ
092
092
984
984
5767
5767 เออ เอา ไผมักนำครับ เอา แล้วเหรอบ่ เออ ค่อยๆ ไปเฮา นั่นเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ รูปหล่อ สวัสดีลูก โอ้ สีไหม มูล่ะ
แม่นครับ
ผสมไปล่ะ
ผสมแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
2 เดือนครับ
เปิดไว้จักบาท
แม่ลูกเปิดไว้ 230,000
แม่ลูกตินี่ ครับ 230,000 ลูกครับ 230,000 โอ้ หนาใหญ่ สวัสดีอ่ะ เอางัวให้เอาควายมามึง ต่อรองได้ แยก คันแยกได้ลูก
แยกแม่น เอ้ย ลูกมัน 80,000 ครับ แม่น 150,000
โอ้ 80,000 บัดมันเป็นพ่อลูกพ่อใดนี่
ลูกมันเบิ่มครับ
โอ้ แข้งขาได้เลยครับ
ฮัลโหล เอาลุงเจิดไหมครับ ลุงเจิดได้มาจากเขียวน่ะ ลุงเจิดได้มาจากเขียวครับ อาจจะขายวัว
เอ้า ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นพี่น้องนะ
061
061
529
529
3072
30
72
72 ห้อยหยัง
กรครับ
จาก
สารคามครับ
เอามันมานะลูกเด้อ
เอาสัญญาซื้อขายมารับเงินสุขบริการครับ
โอ้ ผู้ดีบรรยากาศบ่ว่าควายว่าคน
เออ เหยียบตีน